โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปนะครับ แนวทางนะครับ ออมสินนะครับ แนวทางออมสินของในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่1เดือนสิงหานะครับ ก็ผลเนี่ย จะออกช่วงประมาณบ่าย 3:40 นาทีนะครับ ผลที่ออกในวันพรุ่งนี้นะครับบ่าย 3:40 นาทีประมาณนะครับ ก็ ผมให้นะครับ วิ่งรูดฟันไปที่17นะครับงวดนี้ฟันไปที่17นะครับ เลขเน้น ก็จะมี16 17 19 57 56 59นะครับ เลขกัน ก็จะเป็น10 13 15 18นะครับ ส่วนเลข3ตัว บนนะครับ519 157 917 417นะครับ ก็ เลข3ตัวบนนี้ก็คือ ไม่มีตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ กลับด้วยนะครับ ถ้ากลับก็จะเป็น เช่น417ถ้ากลับมันก็จะเรียกว่า6กลับนะครับ ก็กลับแล้วก็โต๊ดกันไว้ด้วยนะครับ หรือนะครับถ้า ไม่ชอบเลขใน10ชุดที่ผมให้มาครับ ก็ผมฟันไปที่1ก็ให้ทุกคนใส่เอา1อะไรหรืออะไร1นะครับ ตัวที่2ฟันไปที่7ก็7อะไรหรืออะไร7นะครับ ก็เติมเอาตามใจชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบเลขที่ผมให้มาใน10ชุดนะครับ โอเค เลขนะครับ ที่ให้ไปนะครับบนล่างนะครับ ไปกับเลขด้วยนะครับทุกคนนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ทุกคน ออมสินไทยนะครับ ของในวันพรุ่งนี้วันที่1เดือน8นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้ จะมาไหมนะครับ แต่ผมก็อัดไปที่แถวเน้นนี้นะครับ เพราะก็นะครับผมจะอัดไปที่แถวนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับ6ชุดนะครับ โอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับ ก็แนวทางจะมีคลิปเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ